ก็ในวันนี้นะครับเสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งตื่นคือวันนี้ต้องลงคลิปด้วยนะก็เลยแบบรีบตื่นมาอัดคลิปซะหน่อยนะครับเดี๋ยวแบบตัดลงไม่ทันอะไรอย่างนี้วันนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยว่าผมจะเอารถมา drift แต่เป็นรถที่แบบคล้ายๆกระบะแต่ไม่ใช่กระบะ <laughs> งงวะอยู่คันไหนวะจำไม่ได้แล้วเนี่ยอ้าวนี่ไงนี่ไง นี่ดูที่ผมแต่งไว้ดิเป็นไงเฟี้ยวปะผมว่ามันก็โอเคอยู่นะมันน่าจะตัดแบบข้างหลังออกได้อะเนาะถ้ามันตัดออกได้ก็คือเท่เลยอะผมจะทำการ burn ยางให้เหลือศูนย์ก่อนนะครับแต่ผมขอไปซื้อยาง2ก่อนอย่าลืมนะยาง2ยาง2เขาต้องใช้ในการ drift นะครับถ้าเราไม่มียาง2เราก็ drift ไม่ได้หรือได้วะไม่รู้ดิแต่ยาง2มัน drift ง่ายที่สุดแล้วนะผมจะทำการ burn ยางโดยการลองเชิงรถคันนี้เอ้ยลืมตั้งค่าอย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมก่อนจะ drift ต้องตั้งค่าตามผมแบบเมื่อกี้เลยนะถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูเอง <laughs> ปึ๊บ นี่เป็นไงโคตรเท่โคตรตึงโคตรเกรียนโคตรอันตรายโคตรที่อะไรเนี่ย เสียงผมโคตรแปลกเลยใช่ป่ะทุกคนตอนเพิ่งตื่นอะเสียงแบบหล่อเท่หล่อเท่ หล่อเท่หรือหน้าอุบาทวะ <laughs> ชืบ ผมก็จะมา drift ตรงไม่ใช่ drift ดิมา burn ยางทิ้งตรงสนามบินนี่แหละครับเท่ดีรถโคตรแรงอ่ะเอาไป drift เสร็จเดี๋ยวเราไปจูนดันดีกว่าก็ได้เป็น2คลิปเลย <laughs> โคตรคุ้มนี่เกียร์4แล้วเนี่ยมึงยัง drift ได้อยู่เหรอโอ้โห ไม่ธรรมดาคันนี้เขาไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะมันก็ drift ดีอยู่นะผมว่าโคตรดีเลยอ่ะเฮ้ยนี่เป็นไงเป็นการ warm ไปด้วยนะครับที่จริงเนี่ย drift เราควรต้องปล่อยคันเร่งด้วยนะครับไม่ควรกดแช่นะถ้ากดแช่มันจะไหลไปยาวๆอ่ะเข้าใจปะ นะดูถ้ากดแช่มันก็จะ ปื๊บไปนู่นใช่ไหมมันก็จะเนี่ยไหลไปแบบนี้ยาวๆเลยนะครับ นี่ผมบอกทริคเล็กๆน้อยๆให้นะแต่ถ้าเราไม่กดค้างมันก็จะชะลอแล้วเราก็กดเติมไปแบบนี้นะครับ เราก็จะคุมองศาของมันได้ ไม่สิน่าจะคุมระยะทางของมันได้ด้วยแหละอันนี้รู้อะไรก็พูดไปหมดแล้ว <laughs> รู้อะไรก็พูดให้หมดอ่ะมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับถือว่าเป็นการบอกทริคด้วยแล้วกัน
2,000 years later.
ผมว่าน่าจะ drift ได้แล้วแหละเดี๋ยวเราไปจูนเกียร์เลยดีกว่า เราก็เอาเป็น1 1 1 1 1 1แล้วก็5 5 5เกียร์อื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน4 4 4อ่ะฮะจูนมั่วๆไปก่อน มาดูดิ ว่ามันจะ drift เท่หรือเปล่าคันนี้ ว่ามันก็น่าจะได้อยู่แหละ นะ เฮ้ยกี้ผมกดเบรกไม่ติดนะครับ ชึบ นี่โคตรเฟี้ยว แล้วก็หมุนเป็นไงชึบ แล้วก็หมุนติ้วสวยไปดีกว่าไม่เอาละ <laughs> ไม่เอาละ เดี๋ยวนะทำไมมันรถมันไหลดีจังวะหรือว่ารถคันมันเล็กมันก็เลยเบาผมก็เลยยังไม่ชินอะไรแบบนี้หรอ ชึบหมุนมาแบบนี้ นี่ แล้วก็หมุนอีกรอบนึง หมุนอีกรอบนึงขออีกรอบนึงเนี่ยเป็นไง ทุกคนแบบมึนหัวแล้วอ่ะ คนดูแบบพี่มึงดีพี่อะไรของมึงเนี่ย <laughs> นี่แบบคนปกติเขาไม่ได้หรือไงวะ ธรรมดาโลกมันจะไม่จำครับทุกคน เดี๋ยวเราไปซ่อมรถกันก่อน ชื่อ ทำเหี้ยอะไร ทำเพื่ออะไรอ่ะอยากรู้เพื่อความเท่ให้น้อง ไม่เข้าใจหรอ สวยเพิ่งจะซ่อมเสร็จเมื่อกี้นี่ผมไม่ชอบเลยเกมนี้ที่มันรถบุบอ่ะอยากให้มันมีแบบตั้งค่าแก้รถบุบอ้าวนี่มันทะลุได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้อยากให้มันมีแบบ ปิดการรถเขาเรียกว่าอะไรวะแบบปิดการรถบุบอะไรแบบเนี้ยในตั้งค่าผมไม่ชอบเลยเวลารถมันบุบขอดีแบบเต้ๆหน่อยแล้วกันฮึบ นี่ เป็นไง โคตรเฟี้ยวแล้ววนตรงนี้อีกรอบนึง วนตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้อีกรอบนึง ชืบ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ชืบ นี่ เฟี้ยวจอด ไงไม่ชนด้วย แล้วก็หมุนตรงนี้ หมุนเสร็จไปข้างหน้าต่อ ชืบ แล้วก็มาเข้าซอยตรงนี้ เชี่ยเล่นอย่างมั่วแล้วก็หมุนอีกรอบนึง มาตรงนี้ ชืบแล้วก็หมุน <laughs> คนดูบอกเวียนหัวมาแล้วครับพี่โอ้ยไม่ได้ว่ะกำลังจะหล่อเท่เลย แม่งผมแบบว่าจะมาตรงนี้เว้ย แล้วก็ลง ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ จะหมุนเลยนักหนาวะเวียนหัว <laughs> เพราะว่าคนเล่นอ่ะน่าจะเวียนหัวกับคนดูละ ชืบ ก็หมุนตรงนี้อีกนี่ไม่ชนด้วย โคตรเท่จะหมุนอะไรทั้งหนาวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตึ้งเรียบร้อยง่ายๆแบบนี้เสือกชนเนาะชืบ ไปทุกคน ยอดิบ ขึ้นเขาเป็นไงหล่อ โคตรเท่โคตรเฟี้ยวเก๋สมองสอนนี้เจ็บจริงทุยพูดเชี่ยอะไรเนี่ย ฮึบ ยังดิฟเป็นอยู่นะขึ้นเขาผมว่าแบบมันไม่ยากแล้วล่ะ ผมจะลองดิฟถอยหลังดูอ่ะ <laughs> เฮ้ยต้องใช้มุมมอง <coughs> เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยใช้มุมกล้องบุคคลที่สาม ไม่ใช่ดิมุมกล้องที่สามไม่ใช่มุมมองบุคคล โอ้ยมันดิฟไม่เป็นแล้วว่ะดิฟถอยหลังไม่เป็นแล้วว่ะทุกคน ช่างมันแล้วกัน ขออีกสักตั้งหนึ่งได้ปะ ยังได้อยู่ไม่เท่าไหร่นี่ดิฟถอยหลังอ่ะ แล้วก็เดินหน้าไปเห็นปะ มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เมื่อกี้มันฟุกแน่ๆไอ้เหี้ย ชืบ สวย โอเคเราไปดิฟในสนามกันดีกว่าผมเบื่อในเมืองแหละทุกคนผมว่ารถคันนี้น่าจะดิฟดีใช่ผมว่าน่าจะดิฟดีอยู่แหละ ชืบ ขอแบบไฮไลท์ต้นคลิปได้ปะ โค้งแรกประเดิมโดยการลองรถโค้งใหญ่ๆ นี่ เป็นไงโคตรเฟี้ยว หมุนอ่ะหมุน อยากหมุนก็หมุนไป <laughs> ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะ นี่เป็นไงเฟี้ยวจอด อ๋อไม่หลุด ชืบ นี่เป็นไง เป็นไง โคตรหล่อโคตรเฟี้ยว แล้วรถเหี้ยอะไรมันผ่านหน้าบ้านกูเยอะจากวะเนี่ยวันเนี้ยเป็นไรวะ ยังไม่หลุด ยังไม่หลุด ยังไม่หลุดยังถูๆไถๆโอเคผมเปลี่ยนมุมกล้องดีกว่าผมไม่ถนัดเลย ผมถนัดแบบนี้มากที่สุดแล้ว เฮ้ย เละหมดเลยจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอไปล้างรถก่อนการล้างรถที่แบบไม่ต้องเข้าร้านล้างรถปั๊บ นี่ไงรถสะอาดแล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้โหโอเคกูจะไปทางนู้นถึงมาทางนี้ ว้าวเจริญ ไป ได้เวลาเอาใหม่ ชืบ หมุนครับมันต้องหมุน ชืบ ดีนะรถไม่พังโอเคผมจะมาทางนี้ดีกว่า ผมเบื่อทางนั้นละ เฮ้ยชิบ หมุนหมุนออกมาก่อน โอเคแล้วก็ดีไปต่อ <laughs> โคตรเกรียน ชืบ ไป ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า โหโดนนิดเดียวก็ไม่ได้ ขี้หวงว่ะ เอาอย่าบอกดิฟได้เฉยอะเอางงกูก็งงนี่แบบไม่มองหลังด้วยโคตรเท่ ผมว่านั้นรอบมันสูงไปว่ะคันนี้น่ะ คือมันต้องรอบแบบต่ำๆ กว่านี้เพราะว่าคันนี้มันต่ำได้อีก เฮ้ยโอ้โหเกือบหลุด แล้วก็หมุนตรงนี้ หมุนอีกรอบนึงก็ได้อะ <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะ เล่นมั่วก็ยังดิฟได้อ่ะ ชืบ ชืบโอเค โอเคโอเค ได้อยู่สวย ชืบ ต้องแบบไปเอารอบลงอีกนะผมไปเอาลงอีกดีกว่าเห็นแล้วมัน ยังไงไม่รู้อ่ะ จาก555ใช่ไหม ลงแม่งเลย515ไป 515ไป ก็ได้อยู่นะผมว่า <coughs> โอ้ยอะไรติดคอไม่รู้เฮ้ยอย่าตก สวยหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน ชึบสวย สวยครับสวยครับน้อง <laughs> ไป ต้องรอบต่ำๆแบบนี้ดิ แต่ก็รู้สึกว่ามันยังสูงไปอ่ะหรือว่าเราต้องลดแถวแรกวะ เฮ้ยเรามาเร็วไป เราไม่ผ่อนไงเราห้าวไง ไปรีบต่อครับ โอ้มาเร็วไปแล้ว มาเร็วเกินไปอีกแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปแก้แค้นก่อน ฮึบ เอ้ยอ๋อยังไม่โดนอยู่นะยังไม่โดนนะ เอาใหม่ อยากแก้แค้นแบบโค้งแบบนี้ว่ะ โอ้ย สวยเป็นโค้งที่แบบพลาดโคตรบ่อย ทำยังไงก็ไม่ชินสักที นั่นไง ชืบ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ เนี่ยต้องอย่างนี้ดิห้ามไปเป็นแบบนี้ทุกรอบแล้วกัน ทุย หลุดไปแล้ว เฟี้ยว การดิฟที่แบบโคตรมั่ว เป็นไงยังกลับมาได้อยู่ <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ไงชนไปหนึ่งที เฮ้ย ถอย เดี๋ยวว่างๆมาฝึกดิฟในสนามดีกว่า แต่คงจะไม่ได้มาฝึกหรอกแค่พูดไปงั้นแหละ ชืบ นี่ จะหมุนอะไรนักหนาวะเนี่ย ชืบ เลย โอ้โหมันไม่ได้มันต้อง reset ด้วยการหมุนแบบนี้แล้วก็ไปต่อ เอ้าน้ำมันหมดโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วครับ <laughs> น้ำมันหมดคือกูปิดคลิปเลยพอ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ